ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวสตาร์ประจำวันจันทร์ที่ 8 นะครับ ผมคิดวันที่ 7 นะ เพราะพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะยุ่งครับเลย คิดก่อนตั้งแต่วันอาทิตย์หลังจากลาวสตาร์ออกนะครับ ลาวสตาร์รอบวันนี้หลุดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ต้องหลุด มาฟังแนวทางต่อเนาะลาวสตาร์ในเมื่อมันยังเดินไม่ดี เข้ามารับชมรับฟังอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าในคลิปลาวสตาร์นี้มีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ อย่ากดข้ามนะครับผมโอเคครับลาวสตาร์ประจำวันจันทร์ที่ 8 นะครับ เด่นนะครับ 7 9 ครับ ชอบทั้งคู่นะผมว่านะ ชอบ 9 มากกว่า 7 เล็กน้อยครับ เจาะครับ 29 39 79 จุด7นะครับ 27 37 เบิ้ลนะครับ ผมคิดว่าเบิ้ล 77 99 นะครับ หลักร้อย ใส่ 7 ครับผม ครับ ประมาณนี้ครับลาวสตาร์ประจำวันจันทร์นี้นะครับ ประจำวันประมาณนี้ลาวสตาร์ออกผล 15:46 น.โดยประมาณนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ ในเมื่อมันยังไม่ค่อยเดินก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นลาวสตาร์ประจำวันจันทร์กันเนาะ ถ้ายังไงก็ฝากเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ